ต่อไปข้อ70ครับโอ้ข้อนี้น่าสนใจทีเดียวโอเคเนาะ69ไอ้บอกครูสนใจทุกข้อแหละมันมีคือแต่ละข้อมันมีไฮไลท์ไง มันมีไฮไลท์ก็คือจุดเด่นที่ทำให้เรามีความเข้าใจสูงขึ้นเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยตรงนี้พวกเราต้องเก็บเกี่ยวให้เป็นนะครับ เก็บเกี่ยวให้เป็นเหมือนเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนอย่างเงี้ย สมมติว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องหาข้อมูลก่อน ไฮไลท์ของสถานที่ที่นั้นอย่างเช่นมา ปากช่องอย่างเงี้ยรู้ไหมสมมติมาปากช่องต้องไปนะ ก็ต้องไปแน่ๆคือเขาใหญ่อย่างเงี้ยไฮไลท์เลย จริงไหม อย่างเงี้ยไปไหนอีกมาปากช่องไปไหนบางคนบอกโอ้โหไปไหนอยู่ ก็ไปน้ำผุดอย่างเงี้ยน้ำผุดนะดูซิว่าน้ำตาน้ำที่ใหญ่ขึ้นเองตามธรรมชาติไหลกันขนาดเนี้ยแล้วใสมากตลอดทั้งปีเนี่ยมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยไปไหนอีกครับ ไปไหนอีก มาปากช่องไปไหน TikTok ไปไหนวะ ไปปาริโอก็ได้ไปดูซิว่าเขาเป็นยังไงไปไหนอีกอย่างเงี้ยถ้าไปที่สถานที่ธรรมชาติไปวัดอย่างเงี้ย ไปวัดไหนดีอย่างเงี้ยไปวัดเขานิววันชัยเนี่ยก็สวยงามมีสถานที่อะไรเงี้ยนึกไหมไปไหนไปวัดซับมืดอย่างเงี้ยไปดูเจดีย์ นะครับ ของหลวงปู่ นะครับแล้วไปไหนอีกอย่างเงี้ย คือมันมีสถานที่เยอะแยะมากมายไฮไลท์ของมันคือจุดเด่นเพราะฉะนั้นแต่ละข้อมันมีจุดเด่นอะไรให้เราได้ศึกษาให้เราได้เข้าใจเนี่ยอันนี้น่าสนใจเข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นในแต่ละข้อถ้าบอกข้อไหนน่าสนใจมันมีจุดที่เราต้องเรียนรู้นะครับ